เอาล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ช่วงสุ่มกาชากันอีกแล้ว วันนี้เราก็เตรียมใจมาอย่างดีเลย กับ 200 กว่าตั๋วกับ 3,000 เพชร ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มตัวไปก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าได้หัวไชเท้าก่อน โดยที่ยังไม่ทันแบบ ถึงเพชรอ่ะ ก็จะเอาเพชรทั้งหมดเนี่ยไปโถมกับเกียร์ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวนี้ก็มีความสามารถนี่ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก ยกเลิกผลบัฟอะไรประมาณนี้ สร้างบาเรียในพื้นที่เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ประมาณนี้ แล้วก็ ส่งพรรคพวกหนึ่งตัวไปด้านหน้าไอเนี้ย skill ดาบสองคมไอส่งพรรคพวกเนี่ย แล้วก็ต่อต้านใช้เพิ่มแร่ ต่อต้านเพิ่มแร่ กระเด็นถอยหลังของไหวพริบ ความสามารถ9ดาวก็ บาเรียสมบูรณ์แบบไม่ก็ร่างโคลน จริงๆมันก็ได้แหละ การพายุหิมะก็พอได้ที่เป็นสายแทงนะ อามา ขอลั่นๆเลยแล้วกัน อันดับแรก เปิดทิ้งไปก่อน เผื่อได้ของเปิดทิ้งไปให้หมดนะ ถ้าเกิดเราสุ่มกาชาเนี่ย เราจะไม่กดข้ามอย่างนี้นะ เราจะใจเย็นไป มาดูซิงบประมาณนี้จะได้หรือเปล่า ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอผิดง่ายๆเถอะมา โอ้โห8ดาวเห็นลาง มาดูซิจะได้เลยหรือเปล่า งบ200ตั๋วก็ถือว่าเกือบครึ่งเลยนะ เกือบครึ่งการันตีเลย เจมว่ะ มาลั่นๆ ต้องได้แล้ว กดข้ามตอนนี้ คิดว่าจะได้ปะวะ200 ตั๋ว อ่ะ ข้ามหนึ่งรอบ ข้ามอีกหนึ่งรอบไอ้ตุ๊กตาดารุมะ อ่ะ รอบนี้ไม่ข้ามนะ รอดูเลย ปั๊บ เริ่มคิดว่างบตั๋วไม่น่าจะพอละ มีโอกาสที่จะไม่พอนะ มันจะไม่ออกจริงเหรอ ไม่ว่าจะไป ID ไหนตั้งแต่ ID หลัก ID รอง ID อะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็สุ่มมาก่อนล่วงหน้าแล้วก็ไม่ออกเหมือนกัน รอบแบบรออย่างงี้แหละ โหดิมเมอร์ เราเปิดกล่องนี้สิ ไม่มีการันอันนี้คือไม่เพิ่ม rate นะ กล่องนี้ไม่เพิ่ม rate โอ้โห ไม่ออกเลย มาโดยต่อ ต้องออกแล้วไหมนาทีงี้ไม่ต้อง ต้องออกแล้วนาทีงี้ โห ไม่ออกว่ะ เฮ้ย มันออกยากเหรอวะ รู้สึกว่ามันหลังจากที่พรสวรรค์มาจะออกยากกว่าเดิมนะ ตัดไม้ แต่แปดดาวตัวอื่นมันออก แต่ตัวนี้ไม่ออก หน้าตู้รู้สึกว่าจะหน้าตู้ไม่ออกสักตัวเลยตอนนี้ โห มันเพิ่มเรทเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้หัวไชเท้า 1.5% มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่อยากออกเฉยๆเปล่า เอามา กดข้ามเลยแล้วกัน ออกมาแล้วตัวหน้าตู้ตัวแรก ตัวนี้ออกมา ตัวนี้ความสามารถเหรอ สร้างร่างโคลน นี่แอบแลดูค่อนข้างแอบแลดูได้อยู่ ต้องลองไปเทสดู วันนี้เลดหลุด เอ้ยสเลดสังคัด เลดหลุดไหมเลดหลุด คิดว่าเสีย น่าจะเสียแน่นอนนะ น่าจะเสียเพชรแน่นอนรอบนี้ ดูจากทรงไม่อยากจะออกอย่างนี้ ป๊าบ โอ้ย ต้องมาแล้วตั๋ว หย่อนซะขนาดนี้ โอ้โห ไม่ออก ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ เท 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 เปลี่ยนตู้ ไม่ไหวอย่างนี้ ตรง มา คิดว่าน่าจะต้องเสียเพชรแล้วล่ะ งานเนี้ย มาเปิดตู้นี้บ้าง ไม่ออก มาครึ่งทางแล้ว โอ้โห หนุ่มกัญชัยมาเฉย ตามโมจิ ปั๊บ โอ้โห ที่แม่งเอ้ย กูร้องแล้วนะ เมื่อเหม่อได้ใช้เพชรเป็นลากไปถึงการันตีเลย คอยดูดิ เมื่อเหม่อเนี่ย ป๊าบโอ้โห ป๊าบโอ้โห ไม่ออกจริงๆอะ สักตัวหนึ่งโอ้โหใบแดง ไม่ออกมาจริงๆว่ะทุกคน โอ้โหไม่ออก ไม่ออก <laughs> นี่เวียนเลย ไม่ออก หมู เสียบกองเชียร์ ท้อ <laughs> ตอนนี้กูท้อป่ะ โอ้โห มาเดี๋ยวเพิ่มตัวกระชาสักหน่อยนะ เพิ่มปริมาณตัวกระชาสักหน่อย มาเพิ่มอีก4รอบนะเป็นรอบนี้มาต่อเลย ป๊าบไม่ออก มันจะมาครึ่งทางของการันตีแล้วนะ คุณโคตรเน่าอ่ะพูดตามตรงนะโคตรเน่าเลย โอ้โหอีกตัวนึงออกนะ แต่ตัวนึงไม่ออกเลยปั้นแบบพรสวรรค์แม็กแม่ง อันนี้ขอเปิดแบบอันนี้ไปเลยแล้วกันนะ มาโอ้กดข้ามไปเถอะโอ้โหไม่ออกว่ะ กูว่าต้องถึงมือรูบี้ว่ะจริงๆกูดูจากทรงแล้ว ต้องถึงรูบี้แล้วล่ะ อันนี้จริงๆนะต้องถึงรูบี้แล้วแหละคิดว่านะ โห ไม่ออกว่ะทำกันได้เอามา อีกไม่กี่รอบเท่านั้นก็จะรู้เรื่องละ ไม่ออกจริงๆหรอ อีก2รอบ จะไปถึงรูบี้แล้ว ไม่ออกว่ะ มาอีกรอบนึง อย่าให้ต้องถึงรูบี้เลยจริงๆนะ โอ้โห ต้องถึงแล้วว่ะ มา แล้วก็ดูแล้วยังไงก็ต้องลากไปถึงการันตีนะถ้าเกิดในเมื่อมาถึงรูบี้ไปแล้ว มาเปิดเลยแล้วกันมา ทีละตัวตัวแรก เฮ้ย โอ้โห ก้อนเกลือเต็มปากเลยตอนนี้
ไอดีนี้ก็บอกเลยนะว่าอาจจะขายไม่ได้ด้วยซ้ำ อันนี้จริงนะอาจจะขาย
ปั๊บโอ้โห ไม่ออกว่ะ โอ้ย เกินไป เกินไปไหมอ่ะ อะไรกันเนี่ย ออกมาได้แล้วมั้งออกขนาดนี้แล้วน้อง น้องออกมาถึงน้อง ไอ้เว้ยเอ้ยตามกูไอ้ เหี้ยมันจะการันตีแล้วนะไอ้เหี้ยมันเกิดขึ้นมาไปแล้วอะ ไม่ออกจากตัวเลย ตัวไม่ก็ไม่ได้เวอร์ มาเรามาต้องไปขอผู้กล้าโอ้โห เป็นดาวทุกตัว งอกทุกตัวถึงจะว่าตัวมันเองไอ้เสร็จ แม่ก็เปลี่ยนเป็นกล่องลองกล่องนี้ดูดิ ยี่แม่งการันตีมาเหมือนก็ไม่ได้ด้วยยี่มึง มาลองรู้สักหน่อยดิ วันที่หนึ่งด้วย โอ้โหไม่แปะตาออกทุกตัวเลยแม่งยกเว้นตัวมันเลย แม่งออกทุกตัวยกเว้นตัวมันเนี่ย มาไกลแล้วจะถึงการันตีอยู่แล้ว ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่ามา ไม่ได้ก็แค่ปิดคลิปแล้วไปต่อไปก็เกียร์เลยโอ้โห แปดดาวทุกตัวโอ้โหแปดดาวมาทุกตัวยกเว้นตัวมันตัวเดียวโอ้โหไม่ออกซ้ำด้วย จะถึงการันตีแล้วนะ มาได้แล้วมั้ง จะถึงการันตีแล้วนะ มาเลยออกมาออกมาเลยอุ้ยอุ้ย8 ดาวออกทุกตัวนะยกเว้นตัวมัน ไม่อยากลุ้นต่อแล้วนะ ไม่งื้อกูพูดตามตรงนะ ไม่เอา300เพชรแล้วแม่งกูเอา50 บี้ดีกว่าแม่ง เสียดายเพชรว่ะไม่งื้อ โอ้โห จันการันตีไม่ออกไอ้บันไลเอ้ย ไอ้บัตรสีเอ้ยยังการันตีไม่ออก จะรั่ว มา 1 2 3 4 5 6โอเคมา ออกมาปั๊บ8ไอ้เวน ยังเอาไงกูไอ้หลายรอบแล้วนะมึงเนี่ย แม่งเจ็บใจว่ะกูแค้น